ช่วง Healthy Wealthy สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต
สวัสดีค่ะ นวราเปลี่ยนบุญเลิศจากแสงแดดคุกกิ้งสตูดิโอค่ะ วันนี้เน็ตมีเมนูสุขภาพอย่างสลัดปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วมาแนะนำกันค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะเตรียมผักสลัดก่อนนะคะ เราจะนำผักสลัดนะคะ ผักอะไรก็ได้ที่คุณมีที่บ้านนะคะ จะเป็น green oak red oak นะคะ ใส่ตกแต่งสีสันด้วยมะเขือเทศ แตงกวาญี่ปุ่น radish แล้วก็หอมแขกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำสลัดกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำสลัดนะคะ จะมีโชยุ น้ำส้มสายชูหมักจากข้าว งาขาว น้ำตาล ขั้นตอนการทำน้ำสลัดนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างรวมกันนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยคนให้เข้ากันให้น้ำมันกับส่วนผสมเนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เมนูวันนี้นะคะพระเอกของเราก็คือปลาแซลมอนค่ะ เพราะปลาแซลมอนเนี่ยดีต่อสุขภาพแล้วก็มีไขมันโอเมก้าสูงที่ร่างกายไม่สามารถผลิตได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการหมักเนื้อปลาแซลมอนนะคะ ส่วนผสมนะคะ มีโชยุนะคะ งาขาว งาดำนะคะ แล้วก็มิริน เราจะนำส่วนผสม 4 อย่างนะคะ รวมกันได้เลย ขั้นตอนการทำนะคะ เทคนิคก็คือเราจะหมักปลาแซลมอนให้ส่วนผสมเนี่ยเข้าเนื้อนะคะ โดยที่ให้เวลาประมาณ 10-15 นาทีในการหมักนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการทอดปลาแซลมอนค่ะ อันนี้เนื้อปลาเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ คีบใส่จานรอไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็นำผักสลัดมาคลุกเคล้ากับน้ำสลัดที่เราทำเตรียมไว้ เสิร์ฟกับปลาแซลมอนย่างของเราได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูสลัดปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วจากหนังสือสลัดะนะคะ คราวหน้าเน็ตจะมีเมนูสุขภาพอะไรมาแนะนำนั้น ติดตามชมได้ในช่วง Healthy Wealthy ได้เลยค่ะ